สงสัยกันไหม สภาและองค์การนักศึกษาคืออะไร แตกต่างกันยังไง ถ้ายังไม่รู้อย่าเพิ่งกดข้ามคลิปนี้นะคะ แล้วเราไปดูกันเลย
ไปเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KMUTNB
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KMUTNB Insight
Insight วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันเรื่องสภานักศึกษาองค์การนักศึกษาว่า 2 หน่วยงานนี้คืออะไรและแตกต่างกันยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อหมิวค่ะ พิมรพัฒน์จันทร์ปนดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อลิงนะคะนวภัทรทองพิทักษ์ค่ะ เป็นประธานสภานักศึกษาค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาถามประธานสภานักศึกษากันนะคะ ว่าสภานักศึกษาคืออะไรมีหน้าที่อะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ก็ในส่วนของสภานักศึกษานะคะ ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับการพิทักษ์สิทธิ์แล้วก็ดูแลสิทธิของนักศึกษาโดยรวมของทั้งมหาวิทยาลัยเนาะ หลักๆเนี่ยถ้าอธิบายกันง่ายๆอะค่ะ สภานักศึกษามันก็จะเป็นงานเกี่ยวกับด้านเอกสารเป็นหลัก
อืม
ซึ่งมันก็จะทำงานที่ค่อนข้างมีความเครียดนิดนึงเนาะ แต่ว่าไม่ได้เครียดขนาดนั้นอย่าเพิ่งกลัวกันไปนะคะ ก็มันก็จะมีความละเอียดอ่อนในการทำงาน หรือว่าบางทีมันก็จะเป็นงานที่เราจะต้องไปคุยกับผู้ใหญ่หรือว่าไปคุยกับคนที่อยู่ต่างคณะต่างมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีความที่ค่อนข้างใช้ความละเอียดนิดนึงในการทำงาน ก็ถ้าให้พูดกันง่ายๆเนี่ยสภามันก็จะมีความ เรียกว่าไงดี เน้นงานเอกสารเนาะ เน้นงานจริงจัง แล้วก็แต่ถามว่ามันสนุกในการทำงานไหม มันก็ยังสนุกในการทำงานได้ค่ะเหมือนที่
สนุกจริงค่ะ
เราทำงานกันปีนี้นั่นเอง
ค่ะแล้วกิจกรรมที่จัดส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมแนวประมาณไหนคะพี่ลิง
ปกติอย่างปีของพี่ลิงเองนะคะ ที่เป็นกิจกรรมที่เราจัดเนาะ มันก็จะเป็นพวกกิจกรรมสัมมนา 3K ที่เป็นสัมมนาผู้นำของทั้ง3พระจอมเกล้านะคะ เป็นสัมมนาที่รวมของพระนครเหนือลาดกระบัง แล้วก็บางมดมาสัมมนาร่วมกัน ซึ่งมันก็จะได้แลกเปลี่ยน
อืม
connection เนาะต่างๆ แล้วก็จะได้รู้ว่าอีกสองที่เนี่ยเขาทำงานกันประมาณไหนอะไรอย่างนี้ มีความแตกต่างในการทำงานไหม ทั้งในส่วนของสภานักศึกษาองค์การ แล้วก็สโมสรนั่นเองค่ะ
อ่า
แล้วก็งานอื่นๆของสภาเนี่ยส่วนมากก็จะเน้นไปที่งานสัมมนาเนาะ อย่างเช่นผู้นำพบผู้บริหารอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นงานเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ทำให้เราได้มาทำคลิปโปรโมทนี้นั่นเอง ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนมากจะเป็นงานที่จะต้องใช้เอกสารเป็นหลักทำงานที่ค่อนข้างเอกสารเยอะประชุมเยอะสัมมนาเยอะ ใช่ หรือว่าบางทีก็อาจจะไปสัมมนาของกับนอกมหาลัยด้วย
แต่อย่าเพิ่งกลัวกันไปนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะงานเอกสารเยอะสัมมนาเยอะแต่ทุกกิจกรรมสนุกจริงๆค่ะ ได้ประสบการณ์เยอะจริงๆ เราสามารถไปใส่เรซูเม่ได้เลย ถ้ามันเกี่ยวข้องกับงานที่เราจะไปสมัคร
ใช่ เพราะว่าอย่างสมมติว่าในตัวสัมมนา 3K เองเนาะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องผู้นำเนี่ย มันก็จะได้ทั้งข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องการคุยกับผู้อื่นด้วย แล้วก็การที่เราได้เข้าสังคมมากขึ้นด้วย ก็สามารถนำไปอ้างอิงใส่เรซูเม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าส่วนมากแล้วกิจกรรมเราเนี่ยก็จะมีเกียรติบัตรให้นั่นเอง ซึ่งบางกิจกรรมเนี่ยก็อาจจะเป็นเกียรติบัตรอิเล็กทรอนิกส์เนาะ บางกิจกรรมก็อาจจะได้เป็นเกียรติบัตรตัวจริงที่ออกเป็นใบกระดาษให้เราได้เลย ก็สามารถนำไปแนบเป็นเรซูเม่ได้เหมือนที่พี่หมิวพูดเมื่อกี้เลยค่ะ
แล้วการที่เราจะมาเป็นสภานักศึกษาได้เนี่ยค่ะพี่ลิงเราต้องทำอะไรบ้างคะ
ก็วิธีการเลือกสภานักศึกษานะคะ มันก็จะแบ่งออกเป็น2 part เนาะคือสภานักศึกษาเนี่ยมันจะมีทั้ง สมาชิกสภาสามัญแล้วก็สมาชิกสภาสมทบ
อืม
ซึ่งสมาชิกสภาสามัญเนี่ยมันจะเกิดจากการเลือกตั้งที่เรากำลังจะเลือกกันค่ะ ซึ่งแต่ละคณะเนี่ยจะมีสมาชิกสภาสามัญได้ไม่เกิน5คนเนาะอย่างสมมุติว่ามีน้องๆในคณะเนี่ยสนใจจะเข้ามาเป็นสภาสามัญเนาะก็จะสามารถเข้ามาสมัครเพื่อทำการเลือกตั้งได้ ถ้าในกรณีที่มันเกิน5คนเนาะอาจจะมี6คนหรือ7คนที่เข้ามาสมัครในคณะนั้นๆเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งเพื่อหาลำดับคะแนนจากมากที่สุดไปน้อยที่สุด คัดเหลือ5คนเท่านั้นต่อคณะเพื่อเข้ามาเป็นสภาสามัญร่วมกับคณะอื่นๆค่ะ ซึ่งอย่างในมอของเราตอนนี้ก็มีทั้งหมด8คณะเนาะมันก็ถ้าน้องๆสมัครเข้ามาทุกคณะครบคณะละ5คนนะคะมันก็จะได้สภาสามัญอยู่ที่ประมาณ40คนพอดีใช่ค่ะแต่ว่าถ้าในกรณีที่คณะนั้นๆสมัครมาไม่ครบก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าอย่างน้อยก็ขอให้มีคนมาร่วมสมัครกันเยอะๆเนาะ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างสภาสมทบเนี่ยค่ะสภาสมทบนี่คืออะไรคะพี่ลิง
สภาสมทบก็จะเป็นสมาชิกที่เข้ามาช่วยเพิ่มเติมค่ะก็คืออย่างสมมติว่า
อืม
น้องๆที่สมัครสภาสามัญแล้วในตอนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกสภาสามัญเนาะน้องๆก็สามารถเข้ามาสมัครสภาสมทบได้ค่ะก็คือมันจะอยู่ที่ว่าสภาสามัญในเซตนั้นๆเนี่ยเห็นชอบไหมที่จะมีสภาสมทบเพื่อเข้ามาช่วยเหลือในการทำงานมากขึ้นเนาะก็จะสามารถเปิดรับสมัครสภาสมทบเข้ามาอีกเซตหนึ่งได้บางคนก็สมัครสภาสมทบขึ้นมาเพื่อที่จะมาศึกษาดูงานเบื้องต้นแล้วก็พอปีหน้าเนี่ยน้องๆก็สามารถไปลงเป็นสภาสามัญเองได้เลยใช่แต่ว่าบางคนก็อยากเข้ามาทำงานสภาสมทบเพื่อที่จะได้ประสบการณ์ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะซึ่งปีนี้เราเองก็มีสภาสมทบเหมือนกันเนาะ ใช่
สภาสมทบของเรามีประมาณกี่คนนะคะพี่ลิงประมาณ
ตอนนี้มี
สิบ
27 คน
27คนเลยถ้าไม่ทันสภาสามัญไม่เป็นไรเพราะว่าน้องๆยังมีรอบสภาสมทบอยู่ซึ่งจะได้ทำกิจกรรมแบบลงลึกเหมือนกันเลยไม่แบบไม่มีแบ่งแยกใช
ใช่ ใช่เพราะว่าอย่างปีนี้เองเนาะเราก็ทำงานกันไม่ว่าจะสภาสามัญหรือว่าสภาสมทบเนี่ยทุกคนก็คือเป็นสภาเหมือนกันเนาะก็จะทำงานด้วยกันทำงานไปด้วยกันเลยเป็นพี่เป็นน้องในการทำงานเลยแล้วก็คืองานสภาเนี่ยมันค่อนข้างเครียดแล้วเนาะเราก็ไม่อยากให้คนที่ทำงานเนี่ยเครียดเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้องานมันเครียดแล้วการทำงานเราก็อยากให้มันมีความสนุก
่
enjoy แล้วก็ได้ทำงานร่วมกันจริงๆใช่ค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะกับสภานักศึกษามหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ตอนนี้เราจะไปกันที่หน่วยงานต่อไปก็คือ องค์การนักศึกษา องค์การนักศึกษาคืออะไรคะพี่ลิง
องค์การนักศึกษานะคะก็จะเป็นหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งคือถ้าเทียบกันเนาะสภานักศึกษากับองค์การนักศึกษาเนี่ยจะเป็น2หน่วยงานที่ทำงานเพื่อนักศึกษาเหมือนกันที่มาจากทางส่วนกลางเนาะซึ่ง องค์การนักศึกษาเนี่ยก็จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องด้านกิจกรรมค่ะซึ่ง
อืม
กิจกรรมต่างๆที่น้องๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกีฬาประดู่แดงหรือว่าเป็นกิจกรรม ถวายสัตว์หรือว่าจะเป็นกิจกรรมเปิดโลกที่มีงานดนตรีมีการตั้งเต็นท์ของชมรมต่างๆเพื่อให้น้องๆที่สนใจเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมเนาะก็จะมาจากองค์การนักศึกษาทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับงานกิจกรรมส่วนใหญ่ที่น้องๆจะได้เข้าร่วมกันทั้งมหาลัยโดยภาพรวมนั่นเองค่ะ
แล้วองค์การนักศึกษาเนี่ยค่ะวิธีการเลือกตั้งที่จะเข้ามาเป็น สมาชิกองค์การนักศึกษาเนี่ยแตกต่างกันไหมคะ
ก็จะแตกต่างจากของสภาค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นสภาเนี่ยมันจะเลือกเป็นรายบุคคลเนาะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าถ้าเป็นขององค์การเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการฟอร์มขึ้นมาเป็นทีม เขาจะเรียกว่าเป็นพรรคค่ะ ฟอร์มเป็นหนึ่งพรรคขึ้นมาเพื่อที่เราจะเลือกตั้ง เราจะสู้กันเป็นพรรคแทนที่จะเป็นบุคคล ใช่ สมมุติว่าน้องๆสนใจที่จะลงองค์การนักศึกษาเนาะ น้องๆก็ไปรวบรวมทีมมา ไปรวบรวมพรรคมา แล้วก็มายื่นเอกสารขอรับสมัครเลือกตั้งเป็นองค์การนักศึกษาเนาะ ค่ะ แล้วก็ทำการเลือกตั้ง ปกติเลย ใช่ค่ะ
และอีกอย่างอย่างพรรคหนึ่งเนี่ยค่ะเขามีจำกัดไหมคะว่า ได้จำนวนกี่คนต่อหนึ่งพรรค
Standard แล้วปกติก็จะเป็น 9 คนค่ะ แบ่งไปเป็นแต่ละฝ่ายเนาะเดี๋ยวเราจะทำ
อืม
pop-up ไว้ให้ว่าข้อบังคับในตัวที่เป็นขององค์การเนาะมันมีประมาณไหนบ้าง ใช่ค่ะ แล้วก็งานขององค์การเนี่ยส่วนมากกิจกรรมที่จัดเนาะมันก็จะเป็นกิจกรรมอย่างที่เราพูดไปก่อนหน้านี้เลย ก็จะเป็นพวกงานกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นประดู่แดงเกม หรือว่าจะเป็นพวกถวายสัตว์ต่างๆ หรือว่าเป็นงานเปิดโลก หรือจะเป็นกิจกรรมที่น้องๆได้เห็นโดยภาพรวมทั่วไป หรือแม้กระทั่งรวมถึงการจัดทำพวกของที่ระลึกให้กับบัณฑิตที่จบในปีนั้นๆ ก็จะเป็นหน้าที่ขององค์การนักศึกษาเหมือนกันค่ะ ใช่ก็ถ้าถามถึงความสนุกในการทำงานเนาะองค์การนักศึกษาเนี่ยก็จะมีความสนุกในการทำงานที่มากขึ้น เพราะว่าจะได้ทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆ ร่วมกับเพื่อนๆในมหาวิทยาลัยจริงๆอะไรเงี้ยค่ะที่จะเป็นงานสเกลงานเอกสารจะค่อนข้างน้อยกว่าสภานักศึกษาด้วย แล้วก็หน้าที่ขององค์การนักศึกษาค่ะก็จะนอกจากที่จะ ควบคุมดูแลกิจกรรมโดยรวมแล้วเนี่ยก็จะเป็น head หลักของการควบคุมดูแลส่วนของสโมสรด้วย ใช่ก็คือการทำกิจกรรมต่างๆ ในส่วนของสโมสรเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้องค์การนักศึกษาอีกทีหนึ่งในบางรายละเอียดบางกิจกรรมเนาะใช่ก็คือหลักการทำงานเนี่ยมันก็จะเป็นการที่เป็นสภานักศึกษาเนาะดูแลโดยภาพรวม
ค่ะ
แล้วก็องค์การนักศึกษาก็จะดูแล สโมสร แล้วสโมสรเนี่ยก็จะดูแลน้องๆต่อไปในเรื่องการทำกิจกรรมนั่นเองค่ะ pattern ในการทำกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆ มันก็จะสอดคล้องกันประมาณนี้ ถ้าน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะลงสมัครเลือกตั้งในของปีการศึกษา 66 นี้นะคะ ทั้งสมาชิกสภานักศึกษาเนาะแล้วก็คณะกรรมการบริหารองค์การนักศึกษาก็สามารถลงสมัครเลือกตั้งได้วันที่เท่าไหร่บ้างคะพี่หมิว
เราจะเปิดรับสมัครนะคะ ตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ จนถึง 28 กุมภาพันธ์ พศ 2566 ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะเปิดรับสมัครทั้งหมดประมาณ 2 อาทิตย์เศษๆ
อืม
ก็คือตั้งแต่ประมาณกลางเดือนกุมภาไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาเลยค่ะเผื่อน้องๆที่เข้ามาดูคลิปของเราแล้วเนาะแล้วก็ตัดสินใจได้แล้วว่าอยากจะลงสภานักศึกษาหรือว่าองค์การนักศึกษาทางไหนใช่ทางกว่า
อืม
ก็มีเวลาให้น้องๆตัดสินใจถึงประมาณ 2 อาทิตย์เต็มๆเลยค่ะ ให้ไปเลือกกันก่อนหรือว่าใครอยากลงองค์การก็ได้เวลาไปฟอร์มทีมกันแล้วว่ามีเลือกตั้งแล้วนะ องค์การลงประมาณนี้นะ อยากไปฟอร์มทีมเพื่อนๆลองมาเลือกตั้งกันดูก็สามารถทำได้หรือว่าน้องๆคนไหนที่รู้สึกว่างานสภาเนี่ยแหละใช่เรางานคุยกับผู้ใหญ่งานทำงานเอกสารเนี่ยแหละเป็นเราแล้วก็สามารถที่จะมาลงในส่วนของสภานักศึกษาได้เหมือนกันค่ะ
ฟังแล้วยังอยากลงเองอีกรอบเลยค่ะน้องๆ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวจะมีป้ายไวนิลแปะในมหาลัยของเราตามคณะของน้องๆ สแกนเพื่อดูติดตามข่าวสารเพิ่มเติมใน IG ของสภาได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขอฝากไว้นิดนึงแล้วกันเนาะไหนๆคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่เราลงโปรโมทของทางช่องเราไปนะคะ ก็เดี๋ยวในส่วนของงานเลือกตั้งเนาะเราจะมีการจัดดีเบตกันด้วย ซึ่งจะเป็นวันที่เท่าไหร่นั้นก็สามารถติดตามข้อมูลได้ทางเพจของสภานักศึกษา หรือว่าเป็นเพจคณะกรรมการเลือกตั้งของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะ หรือว่าทาง Instagram ของสภาเนาะ sc.kmutnb ค่ะ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทั้งหมดทุกช่องทางที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่เลยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้ก็สำหรับคลิปแรกเราก็มีประมาณเท่านี้เนาะก็ขอบคุณน้องๆที่ดูมาถึงจนจบคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากงานเลือกตั้งครั้งนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย